หนแบบแ้วพอดีวันนี้นะพะี่นวองพอดีเก่งกำลังงาม สบายดีย้มเช้าพี่น้องคือเก้าคือเดิมแหละมาเก็บเพชรพี่น้อยคือเอาปลาไว้เมื่อวานนี้นเนาะเดี๋มันบ่ทำในแง่เมื่อวานนี้นะเลยปลาไว้แล้ววันนี้นะเฮามาเก็บพี่น้องเอ้ยตาไปเบิ่งวันนี้ว่าชิใหญ่เลยบริเวณไดใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ ว่าใน,นยังเล่นน้อยอยู่มันพอเป็นเอาดาวปะนี่ตัวหม่ก็มีอยู่นี่ยังน่น้อยอยู่นี่ตัวพอเป็นเอาก็มีบานมาแล้วตัวนี้ก็ได้ ไงแบบแล้วพอดีวันนี้นะเพะียงพอดีเก่งกำลังงามเมื่อวานยังน,น้อยอยู่ก็เลยไ่าซิตาไว้แล้วมาเอามันนี้ าามาวันนี้นนก็ง่ายแล้วพอดีแกงมาเบิ่งวันนใหญ่ายลยวเป่าว่าในเอาอฟดโป๊กไว้วายมีหดวงกือบบนี้ยมามัน,น,นก็แดงแดงนะฟดโป๊กไว้ น่ใหญ่แล้วมามานี ไปเฮงงามตายเปตโต้นี่พอดีมาวันนี้นี่ นี่หลายเติบแล้วได้สองสามตผ่านไปแล้วกะวันนี้เดี๋ยวเฮาสิเฮาทางในหูพุ่มมาเนี่นะทางในสวนมัานพุ่นอยู่ทางในพวกก็เห็นหลายอยู่เมื่อวานนี่นะหาเก็บแถวเดินในทัวรแล้วกะสีขาไปทางในพื่อแหละเอาเบิ่งทางในบ้านในพี่น้องเลยนีะโตบ้านทาวานนี่นะพี่น้อง เอาโบเบิดวนะ่าในได้มันยังน้อยนะปลา,าไว้นะนี่มาวันนี้ง่ายเลย บานมาแล้วพี่น้องอ้ว่นนานได้พาะนากะเตะเอาแต่อันนี้ยังเป็นกระตุ่มกระต่ายอยู่มามาในบานมาแล้วน,นี่โดนไปเกยเด้ ห่ดสูตรแล้วได้พี่น้องมาีิเก็บแถว,ตว,วโตท,ทั้งโนโถเลยเอาเ่ามาเบาาิ้งทั้งสวนมันรับมันดีทั้งในพี่บางทีแถวขอนมันก็อ่อนนะตัดลอ่อเบิ้งมีอยู่มีอยู่อยู่ขอนแต่พี่น้องนี่แต่โบราณยังอ้อโบราอยู่ขอนนะมีฉนี้ Đây cá tà rồi. Để heo hà không nó thú quá Wow, bí đọc, bí đọc. Đằng này hình Đâu, em ngay ngâm กนก็นมีอยู่พี่น้องกําลังโอ้แท่พอนนะโมเมนต์มีแต่ตามโตได้แบบนี้หอนก็นลืมมีแล้วได้พี่น้อยอู้างหน้าคุ่งกระได้มีอ้ กระเทกตาเริมโมอกก็ไม่มีพี่น้อยน่ะนี่นี่พอดีกินแซ่บใชนี่มพอดีเก่ง น,นี้บานแล้วพี่น้องสงสัยอ้อแต่เมื่อวาน,นตัวนี้นะหักดาวบัลลีม,มาว่างนี้ผมเห็นนี่อ้าหอยลือได้ไงแต่บูวบานพี่น้องจะเอิ้นหอยพี่เลยดาวน่ะเอิ้นหอยลืออ้าไม่ช็องหน่อยพี่น้องหันหน้าใช้กันอยนู่นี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 ่เอ้ย បានបักហួយឡេពីណអើយហួយលឺនេះ2នួយផុនទុកហើយផុនអោเนาะនេះຢູ່น้ําហេតនេះបាទនេះ เอาไปหอนในพื่พี่น้อยล่ามเอาไปในอีก่นได้พุ่นอยู่ลุมใบตองสรุปเลยเหตุที่เฮาเก็บกันนี้พี่น้องได้ซัํานี้เลยเัน,นี้นได้หลายเตบได้ได้คืนกระตาก,กระมานหอยพร้อมสองน่่ยยังลงไปลงมาไปเห็นหอยก็เลยเก็บเอาหอยก็ได้ได้หอยดื้อพร้อมสองน่ยเหตุกาด์ พ้อแกงมื้อนี้เถอะสิอิ่มสิมนั้นอยู่เด้พเพราะว่าเฮาได้ไหลายกว่าเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ได้วางโทยนี่แหละมันน้อยมันบ่เป็นเอานะหลายกว่าสําหรับมื้อนี้ก็ซ่ํานี้ลพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเฮาก็ได้พอแกงแล้วเฮาก็สิมื้อแล้วบดนี้พบกับดาวคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ไปแลบ๊ายบาย